หลังจากนะครับ ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับเนาะ ล่าสุดนะครับ ทางอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะครับ ทับคนงาน 3 คนที่ฝั่งตรงข้ามกับกังหันลมเทิงเขายายเที่ยงนะครับ พบว่าภายในอุโมงค์นะครับ ยังมีดินนี่หล่นมาระหว่างเฮ็ดงานนะครับ เร่งหาผู้สูญหาย 3 คน ล่าสุดนะครับ พบสัญญาณภายในอุโมงค์แล้วนะครับ จากกรณีรถไฟความเร็วสูง อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะครับ ถล่มทับคนงาน 3 คนเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามกับกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ หลังเกิดเหตุนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ กะพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ทันทีครับ พร้อมเปิดเผยหลังลงพื้นที่ว่านะครับ จากการสำรวจตรวจสอบพ้อว่าภายในอุโมงค์นี่นะครับ ยังมีดินหล่นลงมาระหว่างเฮ็ดงานนะครับ และก็มีผู้เสียหายนี่ ยังมีผู้ที่หาบ่ทันพ้อนี่ 3 ราย
ค่ะ
เร่งค้นหาโดยวิธีตักดินออกมาครับ เนื่องจากข้างเทิงนี่ยังหล่นลงมาอยู่นะครับ แล้วก็ต้องมีการค้ำยันเรื่อยๆ แล้วก็เฮ็ดท่อดันอากาศเข้าไปภายใน จากนั้นสิใส่ท่อขนาดใหญ่ประมาณ 1.20 เมตร ดันอากาศเข้าไปนะครับ ซึ่งท่อนี้สิอุดปลายท่อไว้นะครับ ดินก็สิบ่เข้าไปนะครับ และก็ใส่คนเข้าไปทำงานก็คือการช่วยเหลือคนภายใน ขณะที่การเฮ็ดงานภายนอกครับ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่เร่งให้การช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับบาดเจ็บ การชดเชยการเยียวยา ช่วยเหลือในการเฮ็ดงานนะครับ หากสามารถค้นหาผู้สูญหายได้ ก็สิส่งต่อได้มอบหมายให้ทางนายอำเภอปากช่อง เจ้าของพื้นที่นะครับ คอยประสานงาน ส่วนเรื่องของการสอบสวนหาสาเหตุครับ รองผู้บังคับการและก็ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากช่อง พร้อมพนักงานสอบสวนได้ร่วมกันเตรียมการเพื่อที่จะสอบสวนถึงสาเหตุการเกิดเหตุขณะนี้นะครับ ถึงเหตุที่จะเกิดต่างๆ ว่าสาเหตุเกิดจากอิหยัง ขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานและก็หลักฐานพร้อมนะครับ
ล่าสุดค่ะ ทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากส่วนกลาง และก็หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำกำลังพลเข้ามาร่วมปฏิบัติ ทีมกู้ภัยของมูลนิธิสว่างวิชชาธรรมสถาน ที่สิคอยให้การซอยเหลือ และก็ทีมของโรงพยาบาลปากช่องนานา ทีม อบต. จันทึกค่ะ ที่สแตนด์บายซอยเหลือ จากการพบสัญญาณชีพของทั้ง 3 คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่แสดงให้เห็นว่ายังมีชีวิตทั้ง 3 ราย คุณหมอจากโรงพยาบาลปากช่องนานากะมาสแตนด์บายเพื่อประเมิน ถ้าหากว่าพ้อแล้วนะคะ ก็สิสามารถนำผู้ที่รอดชีวิตออกมาได้ สิประเมินในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สิส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปากช่องนานา พยายามที่สิซอยเหลือโดยเร่งด่วนเพื่อแข่งกับเวลาให้เร็วที่สุดค่ะ